สวัสดีครับ กลับมาพบกันในรายการวิถีที่สองช่วงเวลาดีๆแบบนี้กับหยกภาคินทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ เอ เอ็ม หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์ ทางทีวีออนไลน์เว็บไซต์สถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งเก้า กลับมาพูดคุย เรื่องราวสาระ นะในช่วงสมัยก่อนในสมัยต่างๆที่ผ่านมาสมัยประวัติศาสตร์นะฮะเรื่องราวพวกนี้นะครับติดตามไปพร้อมๆกับ เราได้ นะวันนี้ครับจะมาพูดถึงอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย มรดกโลกทางวัฒนธรรม นะว่าจะมีอะไรเป็นยังไงกันบ้างนะฮะ แต่ก่อนที่เข้าไปสู่ในช่วงของผู้เฉยเล่าเรื่องนี้นะครับมาโชมาพบกันในช่วงแรกก่อนในช่วงของพักรบพบพัฒนา นะวันนี้ที่ จังหวัดอุดรธานีนะครับชพัฒนาสำนักงานพัฒนาภาคสองหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้ดำเนินการขุดเจาะบ่อบาดาลนะครับบ่อน้ำตื้นให้กับราษฎรในพื้นที่ บริเวณ บ้านห้วยยางตำบลโพนสูงอำเภอไชยวานจังหวัดอุดรธานี นะเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคบรรเทาความเดือดร้อนให้กับราษฎร นะซึ่งตรงนี้เองก็ มีพี่น้องประชาชนได้รับผลประโยชน์จากการขุดบ่อน้ำตื้นตรงนี้ก็ จำนวนหนึ่งนะในหมู่บ้านนี้นะครับ ฝากไว้เท่านี้นะฮะแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใน ประวัติศาสตร์สุโขทัยอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยมรดกโลกทางวัฒนธรรมกันนะว่าจะเป็นยังไงนะพักสักครู่ครับ